วันนี้เราจะมารีวิวอะไรกันเจ๊
ขนมสาหร่าย
สาหร่ายสาหร่ายชื่อว่าวาซาบิ
ใช่
นี่ สาหร่ายชื่อว่าวาซาบิ โอเค
แล้วแล้วก็ยังมีน้ำด้วย
โอเค นี่น้ำฮาวายเอียน เอ้ยฮาวายเลียน เอ้ยฮาวายเอียน โอเค
มามายิงฉุบชิงฉุบกันก่อน
อ่ะ อ่ะเจ๊
มา
ต้อง
พี่บอลหยิบให้เจ๊หยิบกินเลยไม่ต้องยิง
อ่ะ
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 ฉุบแล้วกิน
ไอ้
ไม่ไม่
เลยอ่ะ
ยไม่ต้องยิงฉุบต้องยิงฉุบมามา
อืมอ่ะ
อ่ะอ่ะ
อืมอ่ะ
ยิง
ยังยิงยังเข้าไปยิง
ถ้าพี่ปอนชนะกินห้าเม็ดแต่เจ๊แพ้กินสามเม็ด
ฉุบ
โอเคพี่ปอนชนะกินห้าเม็ด
อ่ะ ใครกินห้าเม็ดพี่ใช่ไหม
มาให้เจ๊กิน
อ่ะเจ๊อ่ะรับ อ่ะกินเข้าปากทีเดียวหมดเลย
อ้าวหนึ่ง
เข้าปากให้หมดทุกเม็ดเลยเข้าปาก
เฮ้ยอย่าพึ่ง
ไม่เอา
ทำไม
รีวิวให้จบ
ทำไม วาซาบิอร่อยไหม
นะรีวิวให้จบอ่ะ เป็นอะไร
ต้องกินให้หมด มากินให้หมดเราสามารถรีวิวแล้ว
นี่รสสาหร่ายเจ๊
ไม่อร่อยเลย
ไม่อร่อยอะไรรสสาหร่าย
ไม่อร่อยไง
วาซาบิ
นี่วาซาบิเอามากินหน่อย
อืม สาหร่าย
วาซาบิ
สาหร่ายกินวาซาบิ
อืม แกลองกินดูลองชิมดูว่าอร่อยไหม นี่ครับนี่นะครับ สาหร่ายรสวาซาบิ
ถ่ายคลิปเลยนะนะ
อืมครับนี่นี่ เอาน้ำมาหน่อยผมไม่ไหว
ไม่มีกินน้ำไม่มีการไม่มีการน้
เดี๋ยวพี่จะถ่ายเป็นแบบกินแบบชาวล็อกกินแบบชาวล็อกเริ่มชาวล็อก ยกหัวยกหัว
กินหน่อยชาล็อก
กินแบบชาวล็อก
ห้าเม็ดครับ
ำนี่ดูฉันนะครับ
เอากินแบบชาวล็อก
เฮ้ยจีอยากกินหมดเดี๋ยวไม่ทัน
อ่ะกินแบบชาวล็อกนะครับ
นี่ครับห้าเม็ดครับ
เด็กๆ นะครับความรู้สึก
พี่บอกว่าเด็กๆห้ามไปทำกันนะครับ
อันนี้เด็กๆห้ามไปทำกินกันนะครับมันเผ็ด
อร่อยครับอร่อย
กินน้ำทำไมครับ
กระเพาะต้องการน้ำ
หนูก็ได้ค่ะ
ไป
ได้เต้นพลังนะ
อ๋อจบคลิปเจ๊
จริงไหม
อืม อ่ะบอกจบคลิปเลย
ฮะ
บ๊ายบาย
รสชาติมันแปลกๆแล้วก็เต้นโชว์
บ๊ายบาย